พร้อมไหม
ครับผม
พร้อมครับสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ
สวัสดี
ับ
แนะนำตัวเต็มๆหน่อยรับบทเป็นใคร character เป็นยังไง
น้องเล็กก่อน
สวัสดีครับผมโนเกียนะครับรับบทเป็นอัลมอนด์ครับ
สวัสดีครับเจ้านาย-จิรภัสนะครับรับบทเป็นลาเต้ครับผม
สวัสดีครับผมเบส วินธวินท์ครับรับบทเป็นพีครับ
ครับสวัสดีครับผมเซ้ง-วิชัยครับรับบทเป็นธันวาครับ
character แต่ละคนเป็นยังไงไม่เหมือนกันแน่นอน
อืม
ครับผมก็ character อัลมอนด์นะครับเป็นหนุ่มใสๆครับซื่อๆ innocent ครับ
อืม
อืม
ครับผม
ซื่อด้วย
ซื่อครับ
ครับส่วนตัวละครลาเต้นะครับก็จะเป็นหนุ่มกวนๆขี้เล่นแบบเพย์บอยหนุ่มขี้เมา
ฮะ
หนุ่มสายแฮงก์ปาร์ตี้ครับผมแล้วก็เป็นหนุ่มที่
อืม
ไม่ค่อยตื่นไปเรียน
โอเค
ไม่ค่อยตื่นไปเรียน
โอเค เหมือนชีวิตจริงเปล่า
ก็นิดนึงพี่
นิดนึง
บางครั้ง
นิดนึง
<laughs> โอเคครับของผมก็พีก็เป็นหนุ่มโปรแกรมเมอร์ครับก็เป็นหนุ่มที่รักงานเป็นเนิร์ดแล้วก็ มีความใส่ใจกับงานค่อนข้างสูงครับ ประมาณนั้น
ครับผมส่วนผมธันวาก็ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างอบอุ่นครับค่อนข้าง take care แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆแล้วก็มีการชอบสิ่งเดียวเลยที่ชอบก็คือการทำอาหารครับผม
อืม
ใช่
spoil กันนิดนึงเรื่องเป็นยังไงใดๆอย่างนี้นิดนึง
ให้น้องเล็กดีกว่า
อืม
เพราะว่าเป็นปัญหาของน้องเล็ก
เขาเรียกเป็นตัวคีย์ของเรื่องที่แบบว่า
เดี๋ยวพี่ช่วยเสริมเดี๋ยวพี่ช่วยเสริม
ครับ
ทำให้เกิดเรื่องราวด้วย
ครับเรื่องนี้ก็อัลมอนด์นะครับก็หนีแม่มาครับเพื่ออยากมีชีวิตของตัวเองแล้วก็อัลมอนด์เนี่ยครับเป็นคนที่ซิงครับก็เลยอยากให้พวกพี่ๆช่วย
อ่าโอเค อืม
อืม
ก็เลยพิชิตค่าเช่ากันครับทั้งสี่คนช่วยกันครับ
เขาเรียกว่ามีการท้าทายกัน
ครับมี mission ครับ
ใช่มีรางวัลมี reward ครับผม
การท้าทาย
ใช่ครับ
ใช่
กันค่ะท้าทายในเรื่องอะไรคะดังๆนิดนึง
อะไรนะครับ
ท้าทายในเรื่องอะไรที่เรามีเกม
ท้าทายในเรื่องอะไร
ภารกิจ
กันนะ
ภารกิจภารกิจ
ภารกิจ
กิมมิค
ภารกิจคืออะไร
พูดเลยพูดเลย
พิชิตคนซิง
อ่า
รางวัลอะไรรางวัล
ฮะรางวัลก็คือค่าเช่าฟรี1 ปีครับผม
เออ
ค่ะ นั่นคือภารกิจที่ทั้งสามหนุ่มจะต้องมา
ใช่ครับ
ช่วยทำให้น้องเขาสมหวังในความรักใช่
จัดการเปิดซิงน้องอัลมอนด์นะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ แล้วลาเต้ล่ะลาเต้บทเรื่องนี้บทมันมากเลยอ่ะ กวนที่สุดในเรื่องแล้วอ่ะเฮี้ยวที่สุดในเรื่องแล้วเป็นยังไง
ก็ ตัวละครก็จะแบบเรียนด้วยกันกับน้องอัลมอนด์ เรียนด้วยกันเลยแบบว่าอยู่ด้วยกันบ่อยๆเลยแบบว่าต้องพาอัลมอนด์ได้
อ่าครับ
สมหวังกับความรักของเขาใช
อ่า
่
อ่า
เรียกว่า support เพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
support
ใช่
support เพื่อน
เพื่อน
ใช่ใช
เพื่อน
support เพื่อน
่
ไม่ spoil ไม่
ไม่
อ๋อไม่ spoil ไม่
spoil
spoil เออได้แค่นี้ได้แค่นี้
spoil แค่ support อย่างเดียว
ต้องรอดูต้องรอดู
แต่คนนี้ก็เป็นคนเดียวที่มีเรื่องราวของผู้หญิงเข้ามา
ใช่ครับ
อ่
อื
ครับผมก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ครับที่ยังไม่เปิดเผยแล้วกันเพราะว่าคิดว่าดู
ไม่เล่า
EP 1ก็น่าจะรู้กันแล้วครับผมก็อยากให้ไปใส่ใจดูวันที่30ก็คืออีก2วัน ถัดไปเนี่ยแหละครับใช่ครับ
ใกล้ๆนี้แล้ว
ใกล้ๆแล้ว
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวพีคด้วยครับ
รอลุ้นกันครับผมว่าเป็นยังไง
แต่คนนี้ ก็น่าสนใจนะ
ครับผม
คนนี้ก็เป็นแบบทำอาหารมีไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเยอะมากเลย
ใช่ครับจริงๆเป็น first jobber ที่ตกงานอยู่แหละครับตอนนี้เพิ่งเรียนจบแล้วกำลังมองหางานอยู่ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นิดนึงก็เลยหาที่อยู่ใหม่ด้วยครับแล้วก็ได้มาดูแลน้องๆรวมถึงเพื่อนซีในบ้านเนี่ยแหละครับผม
ครับผม
ต้องฝึกฝนไหมฝึกฝนไหมทำ
เออทำอาหารเนี่ย
ฝึกฝนด้วยความที่ในซีนนะครับมีแค่ไข่ดาวหรืออะไรบางอย่างที่พอมีประสบการณ์บ้างก็พี่เขาก็ยังมีสอนครับผมใช
อ่า
อ่า
่
แล้วสิ่ง
แล้วอย่างอื่นใครสอนเราเพิ่มอ่ะ
ครับ
อาหารอย่างอื่นเวลาเข้าฉาก
อะไรคะสามมีใครสอนเพิ่มไหมเออ
แนะนำใช่ไหม จริงๆจริงๆถ้าบางเมนูพี่เขารู้หรือน้องๆรู้น้องๆก็จะพยายามแซวกันว่าแบบอันนี้ทำอย่างนี้หรือเปล่าว่ากินได้หรือเปล่าเนี่ยชัวร์ไหม
ใครโดนเราต้องชิมไหมเนี่ย
ต้องชิมที่ผมทำใช่ไหมครับ
ชิมหมด
เป็นยังไงบ้างดีกว่า
อร่อยครับ
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยเด้งเข้าหัวมาอย่างแรกเลย
กินกินทั้งวันกินทั้งวัน
เสียงสูงเกิน
<laughs>
คือสี่หนุ่มเขาเป็นแบบแต่ละคนมีที่มาของแต่ละคนนะคะมาทำงานร่วมกันมาจอยร่วมกันแล้วต้องอยู่ด้วยกันสี่คนทำงานกันยังไงบ้างใครแต่ละคนเป็นยังไงเมาส์เพื่อนหน่อย
กับผม
ใครแสบสุดในกลุ่ม
อ่าแสบสุด
สร้างปัญหา
น้องน้องเล็กน้องเล็กแสบ
เออสายสร้างปัญหา
อ่า
สุด
เออเออ
ซนแหละผมว่าซนสุดน้องซน
ซน
น้องสุด
คนนี้ก็ซนนะคนนี้ก็ซนนะทั้งคู่
ผมเหรอ
เอาแล้วพี่ไม่สนบ้างอ่ะ
เออพวกพี่ก็ใช่ย่อย
พวกพี่ก็ซน
เอ
พวก
ครับ
อ
พี่ก็ผ่านไปเยอะ
ใครแสบสุดเอาเป็นยังไงบ้างแล้วแบบแสบในด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นผมเอาลาเต้ก่อนแล้วกันแล้วก็พี่เซงเอาอัลมอนด์โอ
ได้ครับ
เอาเต้เลยเหรอ
เคครับลาเต้ลาเต้พี่
ครับผม
ลาเต้ลาเต้ก็เจ้านายครับเจ้านายเป็นคนที่แบบ เอาจริงๆคือเจอครั้งแรกเรื่องนี้เลยเพราะว่าทุกคนจะเจอก่อนหน้านี้แล้วก็รู้สึกว่าน้องแบบน้องมีประสบการณ์มาแล้วเราก็เคยเห็นผ่านจอมาบ้างแล้วก็ ไม่นึกว่า skill แล้วความแสบจะอยู่ในระดับที่เท่ากันก็คือสูงพอๆกัน
เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้นมากกว่า
เออ
ครับผม
จ้ะ
ได้ครับส่วนความแสบของเจ้าน้องโนเกียผมรู้สึกว่าเป็นความแสบที่มันน่ารักน่าเอ็นดูแบบ อย่างเวลาอยู่ในซีนเงี้ยพอน้องกินขนมเงี้ยพอพวกเราแซวอันนั้นได้กินกินกินแล้วพี่กินกับผมไหมล่ะคนแบ่งกันไหมล่ะมันจะเป็นความแสบที่กวนๆฮาๆแล้วมันน่าเอ็นดูครับก็เลยรู้สึกว่าน่ารัก
เมาพี่เมาพี่
เอาอามันไหนเมาพี่คน
อ่า
ครับก็พี่เซ้งนะครับก็คือพี่
นี้เออ
ขอบคุณครับ
เกเป็นคนที่จิตใจดีครับชอบช่วยเหลือ
เฮ้ย
เอ๊
ชอบ
ไม่ใช่แล้ว
ะ
ได้
แสบแสบ
เออแต่ก็แสบในบางเรื่องครับพี่
ครับผม
เออ
แต่ต้องมาดูแล take care ดีครับ
อ่า
ได้
ส่วนพี่เบสนะครับพี่เบสเป็นคน ดีดี
เหี้ย <laughs> ไม่ต้องคิดด้วยวะ
ดี เป็นคนแบบว่าน่ารักครับเป็นพี่ชายที่ดีครับผมแล้วก็ แสบกันหมดอ่ะ
ใช่ทุกคนจริงๆแสบเท่ากันหมดเลยนะกราฟเดียวกันเลย
อยู่ ที่ว่า มันก็
เออ
ผลัดช่วงกันใช่ไหม
ปัด
อ่
ผัดช่วง
ช่วงกันปัดช่
า
กัน
วงกัน
แสบในทางไหน
ใช
อ่า
เออประมาณนั้นครับผม
่
จ้ะ
แล้วแต่ละคนน่ะ อยาก ชวนน่ะว่าอะไรที่
เออความน่าสนใจของแต่ละคน
อ่า
ทำไมต้องดูเรื่องนี้
น่าจะเป็นความตลกดีกว่าครับ
ครับผม
ใช่ครับตลก
ความตลก และความกวนความสนุกดีกว่า
สดใหม่
ความสดใหม่ใช่
ใช่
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 แต่พี่อยากดูหุ่นน้องๆ
ย่อยง่าย
อันนั้นเป็นกิมมิคนิดๆหน่อยๆครับอาจจะต้องไปดูกันในเรื่อง
อ่า ใช่
ใช่
อย่างที่บอกว่าของพวกเราคือแบบเบาสมองเนาะเป็นซีรีส์ย่อยง่าย
spoil นิดนึงว่าน้องอวดหุ่นด้วย
ใช่
ใช่
คือใครดูเครียดๆคือมาดูก็คือหายเครียดเหรอ
อืม
เครียด
มาเครียด
เครียดกว่าเดิม
กว่าเดิม
กว่าเดิม
แหมไม่ใช่หายเครียดครับ
โอ้มันต้องมีฉากถอดเสื้อแต่เป็นยังไงบ้าง
มีออนเซ็นนะครับ
มีออนเซ็นนะครับใช่ครับ
มีออนเซ็นนะครับ
ครับ
ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยถอดผมไม่ค่อย
โอเคให้ฝากหน่อยฝากหน่อย
อ๋อ
ถอดอะดิ
ใน trailer จะมีกิมมิคเล็กๆแล้วแหละที่แอบแทรกไว้
ถ้าพี่ไม่ถอดผมก็สวมเสื้อคลุมนะครับ
จริง
อ่ะค่ะได้ดูกันแล้ว
ฝากครับ จะได้ดูแล้วใช่ไหม
ใช่
ได้ดูแล้ว
ครับ
ครับผม
ด้วยบอกเลยว่าดูยังไงใดๆ
มา
อย่าลืมรับชมพวกเราได้ทาง VTV ครับผม ซึ่งซีรีส์น้องๆบอยเป็น VTV Original สามารถรับชมได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ
ทุกวันพฤหัสนะครับ
ครับผม
ใช
ผม
ใช
แล้วถ้า
่
่ครับ
อยากดู VIP ต้องทำยังไง
สมัครครับ
เอ้ยถูกถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกครับ
ง่ายๆเลยครับสมัคร VIP
บอกเลยสมัครแล้วได้ดู EP 2เลย
ใช่
ใช่ครับ
สามารถดูล่วงหน้าได้หนึ่งตอนครับ
สมัครได้ หนึ่งตอนใช่
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเกลี่ยประโยคให้
ใช่
อ่า
<laughs> ก็สามารถกดสมัครดู VIP เพื่อรับชมล่วงหน้าได้หนึ่งตอนนะครับผมเป็นต้นไปเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ก็คือสามารถดูตอน 2 ได้ทันทีเลยครับผม
ครับผม
ใช่
แล้วก็สามารถดูได้2ช่องทางคือทางแอปพลิเคชันกับทาง www นะครับของ vtv.vip
ครับ ใช่ครับผม
ใช่
ได้เลยฝากพวกเราทั้ง4คนไว้ด้วยนะคร
ครั
บขอบคุณนะครับ
ับขอบคุณมากครับ เอาลาเลยเหรอ
ฝากแล้วนี่
<laughs> อ๋อโอเค ได้ครับ